แต่ถ้าว่ากันหมาเดี๋ยวไปมาเร็วปุ๊บลูกกาไปใส่ พอใส่ปั๊บลันเลยลูกสาวมันกัดเลย มันปุ๊บ ลูกสาวบอกลูกเยี่ยมนี่แต่ปุ๊บ แต่ว่ามันนั่นกัน มันจะคิดแบบไม่ได้ว่าถ้าเรากินว่ากินตู้ลงเอง ครับต้องมา ที่เลย
เดี๋ยวเรามาพ่นสีกันครับ ตอนนี้ก็เป็นสีขาวมุกครับ ของรถเก๋งครับ รถเก๋งไอ้ Camry ครับ งานซ่อมสีเฉพาะกันชนสเกิร์ตครับของไอ้ตกแต่งนิดหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมก็พ่นไปแล้ว ประมาณ 60% ครับพ่นสีขาวรองสีขาวไปแล้วครับ ประมาณ 60% เดี๋ยวมาดูตอน เคลือบแลกเกอร์กันนะครับ ตอนนี้ผมก็พ่นสีขาว รองสีขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ Camry ครับ อันนี้ฝาโปร่งของอะไรครับ เดี๋ยวมาดูตอน เคลือบแลกเกอร์กันนะครับหรือว่าเคลียร์แลกเกอร์กันนะครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ตอนนี้ไป ลงสีขาวมุกก่อนครับ นี่ครับผลงานครับ เดี๋ยวไปลุยกันครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงต่อไปครับ หลังจากพ่นสีเสร็จแล้วเรามาพ่นสีมุกกันต่อครับ นี่ครับพ่นสีมุกครับคันนี้ก็เป็นสี3ขั้นตอนครับ อันนี้ทำการก่อนจะเคลือบครับทำการโปรยมุกก่อนครับ นี่ครับ อันนั้นก็โปรยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูตอนเคลือบกันนะครับ มาเคลือบแลกเกอร์กันครับ นี่ เคลือบแลกเกอร์ครับ มาเคลียร์แลกเกอร์กันครับ นี่ครับ ผลงานการเคลียร์แลกเกอร์ครับ พ่นตาม step ครับ นี่ครับจะอยู่แบบนี้ครับ นี่รอบแรกครับ เดี๋ยวมาดูรอบสองกันครับ ว่าผลงานจะสวยงามขนาดไหนครับ เคลือบรอบที่สองกันต่อครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับมาดูผลงานเคลือบรอบที่2กันครับอันนี้เป็นฝาโปรง Camry ครับนี่ครับผลงานครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จำพวกอะไรก็ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นสเกิร์ตครับ อันนี้ก็ เป็นกันชนหน้าสเกิร์ตหน้า กันชนหลังครับ นี่ครับผลงานครับ นี่ครับ ผลงานครับเนื้อตึงๆไปเลยครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสีรถยนต์ก็พูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ